สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่นิดก็ได้อันแกงขี้เหล็กใส่หนังภาพยนตร์เด้อมากินนำกันแซ่บๆนัวๆยั่วๆหอมหวานมันเค็มนำกันเด้อจ้าเด้อแซ่บๆจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้แม่นิดกลับมาอีกแล้วเด้อมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วแมวล่ามื้อนี้แม่นิดได้เมนู แกงขี้เหล็ก อันหนังเด้อหนังภาพยนตร์งัว หรืออันนี้บ่บุหรือควายหรืองัวก็บ่ฮู้แต่ว่าเป็นหนังอันหมู่ เพิ่นอันส่งมาจากเมืองไทยเด้อจ้ะเพิ่นสั่งมาจากเมืองไทยเพิ่นแกงขาย อัน กำลังอันกิน บ่แข็ง บ่แข็งบ่หยำยากแล้วก็ได้อัน แจ่วปลาแดกค่ะแจ่วปลาแดกเด้อ ผักร่วมผัก จักอีหยังต่ออีหยังหมู่ให้มา บักแลดิดแล้วก็ผักซี่เด้อแล้วก็เหมือนเดิมจ้ะกล่องข้าวน้อยค่ะแม่เด้อมากินนำกันเลยจ้ะพี่น้อง จำปลาแดกก่อน มากินนำกัน แซ่บๆยั่วๆมานี่ นี่ แซ่บอีหลี แซ่บแห้ง แซ่บพี่น้องสดน้ำ สุดยอด แจ่วจ้ะแจ่ว จำแจ่ว ร้านนี้เลยเด้อ นวลมณีไทยฟู้ด นี่แม่นี่สั่งนี่ เป็นหมู่ เพิ่นโพสต์ลงเฟซก็เลยซื้อ บ่ผิดหวังพี่น้อง สาวอุบลคนโก้คนงาม หนังกำลังนุ่มกำลังแซ่บ บ่ได้กินโดนแล้ว แจ่วปลาแดกจำ จำปลาแดก เสียดาย ได้หอดแจ่วอยู่พี่น้อง แซ่บๆ ผักอัน ผักอีตู่ มันเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องแม่นิดก็เลยบ่ไปนั่งห้องนั่นมันหนาว ยามมันเย็น มันหนาวมันเย็นนะก็เลย เปลี่ยนมุม สงสัยสิได้เติมข้าวคักๆเพิ่มข้าวคักๆมันเนี่ย เผ็ด ภาพยนตร์งัว สุดยอด เห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะอุ้ยนั่น แซ่บแซ่บ โหระพา จาง ไอ้ กองขน้อยค่ะแม่หมดเหลือปั่นสุดท้าย สุดยอด ฟินเวอร์ ผักอีตูเล่า ตุ้ยในประเทศนี้พี่น้อง ฟินมากฟินมาก อันต้องเข้าใจเด้อพี่น้องอัน ถ้าผู้ใดอยู่เมืองไทยก็สิได้กินประจำกินบ่อยๆ แต่ผู้ใดอยู่เมืองนอกนี่ โอกาสสิได้กินยากจ้ะ อันแกงขี้เหล็กใส่หนังภาพยนตร์งัวนี่ จ้ะ เคลียร์หาหนังงัว เขาคำสุดท้ายหมดแล้ว ตอนปลาแดกเด้อพี่น้อง ตอนปลาแดกเด้อนี่จำเด้อนี่จำปลาแดก <laughs> กันย่างสาบ อันเข้าหมดแล้วพี่น้อง เข้าหมดแล้ว ไม่ได้สิกินกระยาสารทต่อกระยาสารทนี่ก็บ่ได้กินโดนเลยเด้อพี่น้อง เป็น10 ปีแล้วมาอยู่พี่10ประมาณ10 กว่าปี10หน่อยๆปีหน่อยๆ ก็บ่ได้กินอีกเลยกระยาสารทเพราะว่ากลับไปก็บ่แม่นหน้าก็บ่ได้กิน มาอยู่เมืองนอกถ้าสิซื้อกิน ก็ย้านมันแพง <laughs> บัดนี้มันอยากอีหลีก็เลยหมู่พอดีหมู่เพิ่น สั่งมาจากเมืองไทยนะส่งมาขายสั่งมาขายนั่นล่ะ แม่ก็เลย ซื้อมากินก่อนนะว่ะกระยาสารทเนี่ย ใบเตยผสมน้ำผึ้งว่าซั่น กระยาสารทสูตรใบเตยผสมน้ำผึ้งว่านะ โอ้ นี่ไปอัน ก็เคยกินแต่แบบธรรมดาเนาะ รุ่นแม่นิดเฮ็ดเด้อ รุ่นนั้นดึกใส่หัวหมาหัวหมาแตกไปงานศาลแม่นิดเฮ็ดแข็งโพด <laughs> ก็ เยี่ยม สมอยาก ร้านเดียวกันนวลมณีไทยฟู้ด หอมน้ำผึ้งหอมใบเตยเด้แบบนี้ ตังเพิ่น2แพ็ค บอกขายดีแห้งเหลือแพ็คเดียวเหลือได้มากินแพ็คเดียว แซ่บ คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อย หน้ากระยาสารทเนาะ พ่อแม่มันนี่ก็สิเฮ็ดไว้เป็น 3-4 ปีพุ่นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดอัดใส่ถุงใส่ถุงเฮ็ดเป็นแพ็คๆใส่ถุง รสชาติเป๊ะเวอร์แซ่บ แต่ว่าแข็งแข็งพี่น้อง ดึกหัวหมาหัวหมาแตก กินจนแขวลุกแขวร้อนแล้วว่าแม่ไม่ได้ว่ามันจังบ่เปลืองว่าซั่น <laughs> มันจังบ่เปลือง <laughs> หน้ากระยาสารทเด้อ บ้านไผมีบ่แต่ว่าบ้านมันนิดมี อยู่พิษณุโลกเนาะ เพราะว่ากำแพงเพชรนี่จะเป็นเมืองกล้วยไข่ แดนกล้วยไข่กระยาสารทอิหยังนี่จำบ่ผิดนะบ่ฮู้ มันจะมีทุกปีเทศกาลเฮ็ดอันกระยาสารทกัน ฟิน เหมือนได้ย้อนกลับไปอยู่เมืองไทย ได้ทั้งกระยาสารทแซ่บๆมากิน ได้ทั้งแกงขี้เหล็กอันหนังงัวหรือหนังบัฟฟาโลก็บ่ฮู้เด้อ <laughs> แต่ว่าก็เป็นหนังอีหลีมาจากเมืองไทยเด้อเพิ่นสั่งมาจากเมืองไทยแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดให้ เฮ็ดขายอยู่ UK อยู่อัน ส่งทั่ว ลูกค้าอยู่อังกฤษเพิ่นก็ส่งไปรษณีย์ไป ถ้าลูกค้าอยู่แถวแคลฟอรีคาร์ดิฟ หรืออีกอันทั้งหนึ่ง เพิ่นก็ขับไปส่งให้จังซี่นะ ฟินแต่กายศาสตร์นี่ล่ะ กินหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้อง หูบ่มันเป็นหยัง มันอ้วน <laughs> คอหายแล้วคอแม่นิดหายแล้ว <laughs> เอากินบ่ กินนำกันเด้อ เอาคำสุดท้าย ฟิน เดี๋ยวจะเก็บไปกินตอนหลังไหมพี่หน่อย นะ คำสุดท้ายคำสั่งลา พอแล้วพี่น้องมานี่ ไม่ได้ติดมาเล่นเกมมีคำถามเด้อใต้คลิป ถ้าผู้ใดตอบได้แสดงว่าเบิ่งจบคลิปไม่ได้สิถามว่า กระยาสารทเนี่ย บ้านผู้ใดเฮ็ดมั่งเอาแค่นี้แหละ บ้านแม่นิดเฮ็ดบ้านแม่นิดอยู่พิษณุโลกแม่นิดเฮ็ด จังหวัดใดบ้านผู้ใดผู้ใดอยู่จังหวัดอีหยังสินะได้เฮ็ดบ่ทุกปี เอาแม่นิดจะถามถ้าคนเบิ่งจบคลิปก็ต้องฮู้คำตอบ ตอบมาเลยเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดจังซี่นะพี่น้องเล่นกันสนุกสนุกสิได้ฮู้ว่าผู้ใดเบิ่งจบบ่จบเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้แม่นี่ก็ขอลาไปก่อนเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วก็ขอให้ มีความสุข ความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีเงินล้านเงินหมื่นเงินแสน เด้อพี่น้องแม่นี่ไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า